สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งแล้วนะคะ ในเดือนพฤศจิกายนนะคะ กับอาจารย์แพทค่ะทำนายด้วยศาสตร์ลูกแก้วเทพเจ้าไอยคุปต์ค่ะ ที่จะมาทำนายในเรื่องของการงานการเงินความรักของแต่ละราศีว่าจะเป็นเช่นไรค่ะท่านที่เกิดในราศีพิจิกนะคะ ประจำเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ ลูกแก้วเทพีออโรราสื่อพลังแห่งรุ่งอรุณ ความสดชื่น และทางที่โล่งโปร่งใสในการทำงานนะคะ จะคล่องตัวเป็นอย่างมากขึ้นนะคะ ธุรกิจเกี่ยวพันกับการนำเข้าส่งออกจะพบกับลูกค้าที่ดี มีการเกื้อกูลกัน แนะนำต่อยอดสิ่งดีๆให้แก่กันและกัน ควรทำงานเป็นคู่นะคะ มีคู่หูในการทำงานจะช่วยให้งานเดินได้สะดวกยิ่งขึ้นนะคะ ยิ่งต้องประสานงานกันเนี่ยนะคะ ก็จะได้รับความช่วยเหลืออย่างดีค่ะ การเงินนะคะ ระวังจะเสียเงินด้วยเรื่องของสุขภาพ ความเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะ ไม่ใช่ของคุณก็เป็นของบริวารนั่นเองนะคะ การลงทุนเพิ่มในตอนนี้ควรหยุดรอดูสถานการณ์ก่อนนะคะ ยิ่งเป็นการลงทุนเกี่ยวกับของสวยงาม หรืองานบริการเกี่ยวกับเรื่องของความสุขความสุขสบาย คงจะต้องวิเคราะห์กลุ่มเป้าหมายและสถานที่ก่อนนะคะ ความรักคนโสดเนี่ยมีเปอร์เซ็นต์สูงค่ะ ที่จะได้พบรักกับคนที่มีบุคลิกดี มีความเป็นผู้นำสูงนะคะ คนมีคู่เนี่ยควรจะต้องตามใจคนรักหน่อยค่ะ เอาใจใส่ต่อกันนิดนึงนะคะ ความรักจะได้สดใสแล้วก็ราบรื่นยิ่งขึ้นนะคะ ค่ะแล้วพบกันใหม่นะคะสำหรับเดือนนี้ สวัสดีค่ะ